สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎทุกท่านนะคะ ผู้อ่านขอต้อนรับนะคะ ชาวกรกฎทุกท่านเข้าสู่ The Angel Card Reading ค่ะ ครั้งนี้ก็เรากำลังจะเข้าสู่นะคะ เดือนกรกฎาคมนะคะ ซึ่งมันก็คือเดือนเกิดของชาวราศีกรกฎนะคะ ตั้งแต่ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าพอมาครึ่งปีหลังแล้วตรงนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎทุกคนเป็นยังไงบ้างนะคะ ชีวิตการเดินทางนะคะ มีความเรียบง่าย มีความยากลำบากอย่างไรบ้างนะคะ มีอะไรพูดคุยพูดคุยกันใต้คอมเมนต์นะคะ ซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนเกิดนะคะ สำหรับชาวกรกฎทุกคนผู้อ่านก็ขออนุญาตนะคะอวยพรให้กับชาวราศีกรกฎทุกคนนะคะ พบเจอแต่สิ่งที่ดีนะคะ มีความสุขมากๆในเดือนเกิดของตัวเอง ประสบพบโชคลาภนะคะ มีความมั่งคั่งทางด้านการเงินนะคะ มีความมั่นคงทางด้านการงานนะคะ และมีความมั่นคงในเรื่องของความรักครอบครัวนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างในชีวิตนะคะ โชคลาภทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ความสุขทุกอย่างจงมาหาชาวราศีกรกฎทุกๆท่านนะคะ ให้มีแต่ความโชคดีนะคะ แล้วก็ความสำเร็จรุ่งเรืองไปตลอดชีวิตเลยค่ะ เนาะทีนี้สำหรับชาวลัคนากรกฎก็ต้องเป็นผู้ที่มีดาวเคราะห์ที่เป็นดาวจันทร์นะคะ สถิตอยู่ในราศีกรกฎนะคะ ก็เราจะได้ดูนะคะ ราศีพร้อมๆกันหรือลัคนาพร้อมๆกันหรือชาวธาตุน้ำนั่นเองนะคะ แน่นอนชาวธาตุน้ำหรือชาวราศีกรกฎนะคะ ก็จะนิสัยคล้ายๆกับธาตุน้ำราศีคนอื่นทั่วไปก็คือจะเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหว เป็นคนใจดีขี้สงสารชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ชอบอ่าเขาเรียกว่าเป็นคนที่ ง่ายๆนะคะ อยู่กับใครก็ได้นะคะ ไปอยู่กับใครก็มักจะมีคนเขาอ่าเมตตาและเอ็นดูนะคะ หรือว่าเขาตกหลุมรักคุณได้ง่ายๆนั่นเอง เพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้าง นิสัยดีนะคะ มีน้ำใจนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่า เข้าเข้าง่ายๆกับคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็มีความหยิ่งทะนงในในศักดิ์ศรีและฐานะตัวเองเหมือนกันนะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ เพราะฉะนั้นก็ผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองนะคะ ในเดือนเกิดของคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎด้วยไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Lovers นะคะ แน่นอนไพ่ The Lovers จะเป็นไพ่มหาเสน่ห์นะคะ ในเรื่องของความรัก ผู้อ่านมองว่าชาวราศีกรกฎเองตัวคุณว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ คุณจะมีคนเข้าหา จะมีคนเข้ามาเอ็นดู เข้ามาหลงเสน่ห์ในตัวคุณนะคะ เข้ามาแบบว่า เขาเรียกว่าต้องแบบถึงขั้นแบบหลงไหลได้ปลื้มชาวราศีกรกฎมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ชาวราศีกรกฎเองอาจจะด้วยตัวคุณเองน่าจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า หนึ่งล่ะ เป็นคนที่บุคลิกภายนอกของคุณเป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ เป็นคนรูปร่างสันทัด หรือเป็นคนผิวที่แบบว่าผิวออกขาวเหลืองแดงอะไรอย่างเงี้ย ออกผิวขาวเหลืองอะไรเงี้ย คุณก็เลยเหมือนว่าเป็นคนที่สวยๆ หน้าตาน่ารักนะคะ หรือว่าเป็นคนหล่อดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้คนรอบข้างที่เขาเห็นเขาได้พบเจอคุณแล้วเขารู้สึกประทับใจ รู้สึกอยากเข้าหา รู้สึกอยากเข้ามาใกล้ อยากเข้ามาแนบชิดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของการงานยังมีเกณฑ์การทรงตัวยังนิ่งๆอยู่ ยังไม่มีอะไรหวือหวามากมายนะคะ บางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงการรอจังหวะในการติดต่อ ในเรื่องของการ เขาเรียกว่าใครที่สมัครงานไปแล้ว ใครที่ดูในเรื่องของงาน หรือใครที่กำลังลงทุนทำธุรกิจ ว่าอ่านมองว่าด้วยความที่ไพ่ The Lover ขึ้น มันก็ยังเป็นอยู่ใน ในตำแหน่งของไพ่ใบใหญ่นะคะ ถึงแม้จะไม่มีไพ่ไม้เกิดขึ้นเลยนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหมือนกับว่าการทรงตัวตรงนี้ การนิ่งๆตรงนี้ในเรื่องของการงานและธุรกิจเนี่ย มันก็ยังเหมือนยังไปได้นะคะ ไม่ ไม่ขาดทุน ไม่แบบว่า ยังไม่มีอะไรใน ใน ในแง่ลบนะคะ เกิดขึ้น ขออภัยค่ะนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของโชคลาภในเรื่องของการเงินมากกว่านะคะ เพราะว่าคุณได้มาทั้ง สิบ เหรียญนะคะ ได้มาทั้ง เก้า เหรียญนะคะ ผู้อ่านเลยมองว่าตัวคุณเองเนี่ย น่าจะมีเกณฑ์การได้ เอ่อ เขาเรียกว่าเงินจากที่ทำงานคุณนั่นแหละนะคะ คุณอาจจะมีเงินเดือนอยู่ที่ เจ็ดแปด หมื่นก็ได้นะคะ ใครจะไปรู้เนาะ ชาวราศีกรกฎด้วยความที่คุณอยู่ในตำแหน่งสูง ในตำแหน่งที่ค่อนข้างทำงานที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของได้รับโชคลาภจากทรัพย์สินของคุณ มีเกณฑ์การซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่ มีเกณฑ์การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์การที่ผู้ใหญ่นะคะ สนับสนุนในเรื่องของการเลื่อน เลื่อนสถานะทางตำแหน่งของคุณนะคะ ปรับเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชาวราศีกรกฎบางคนนะคะ มีเกณฑ์การดูในเรื่องของการออกรถใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ มีเกณฑ์โชคลาภนะคะ มีโชคลาภเข้ามาในเรื่องของการเงิน เพราะว่ามีเก้าเหรียญ สิบเหรียญ ว่าอะไรมองว่าตัวคุณค่อนข้างเป็นคนที่โชคดีนะ ในเดือนเกิดของคุณ คุณมีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะคะ หรือทรัพย์สิน หรืออาจจะมีใครนะคะ มอบของขวัญนะคะ ให้กับตัวชาวราศีกรกฎเองนะคะ เป็นคนรัก เป็นแฟน เป็นครอบครัว หรืออาจจะเป็นพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มอบเอ่อในเรื่องของของขวัญของกำนันนะคะ ของมีค่านะคะ ให้กับชาวราศีกรกฎอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่ด้วยความที่ไพ่ใหญ่ขึ้นเนาะ ทั้งไพ่ The Lover ตีคู่มากับไพ่สิบเหรียญนะคะ ผู้อ่านมองว่าดวงชาวราศีกรกฎคุณเป็นคนที่มีดวงเศรษฐีจับเลยนะ นะคะ ถ้าพูดแบบให้พรไปเลยคือ คือชาวราศีกรกฎมีสิทธิ์รวยร้อยล้านนะคะ <laughs> คือคุณมักจะได้โชคได้ทรัพย์สินได้มรดกตกทอดนะคะ จากพ่อแม่เอ่ย หรือคุณอาจจะมีดวงเฮงที่เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเรื่อง อ่า บ้านเรื่องที่ดินเรื่องอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะมีในเรื่องของการที่ อ่า ได้อย่างนี้เข้ามานะคะ หรืออีกในนึงเลยนะคะ ชาวราศีกรกฎคุณมีเกณฑ์ได้คู่ดวงสมพงษ์นั่นหมายความว่าการที่คุณจะแต่งงานกับใคร หรือการที่คุณคบหาดูใจใครแล้วอะไรเงี้ยค่ะ คืออยู่กินกันแล้วเนี่ยคุณจะทำมาค้าขึ้น ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหมายความว่าคุณเองก็น่าจะเป็นคนที่เจอคู่ครองที่เขาเรียกว่าเกื้อหนุนในความรัก อ่า เกื้อหนุนในเรื่องของการงานชีวิตครอบครัว คือเหมือนกับว่าดวงสมพงษ์อ่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ถือว่าคือดีไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งพอมีเก้าเหรียญมาอยู่ตำแหน่งที่สามในอนาคตอันใกล้ นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นไพ่แห่ง อ่า เขาเรียกว่าเงินทองทรัพย์สมบัติเลยนะคะ ความเจริญก้าวหน้าใน ในโภคทรัพย์นะคะ อ่า ผู้อ่านมองว่าหากเป็นผู้หญิงนะคะ กำลัง กำลังดูใน ในเรื่องของ อ่า วิดีโอของเจ้าอยู่ตอนนี้นะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่ว่าเขาเรียกว่าถึงขั้นเป็นเศรษฐินีได้นะ แต่ว่าบางทีคุณอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะดวงโสดอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ คือเหมือนกับว่าด้วยความที่คุณเก่งในเรื่องงาน เก่งในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องคู่ก็เลยอาจจะดรอปลงไปนิดนึง แต่รอจังหวะค่ะ ยังไงชาวราศีกรกฎก็คือมีคู่เข้ามาอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็ไม่ ไม่เป็นม่ายแน่นอนนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ บางทีคุณอาจจะเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จจนเกินไป หรือประสบความสำเร็จโดยที่ไม่คาดคิดมาเลยทำให้คนที่เขาจะเข้ามาหาคุณเนี่ย เขาค่อนข้างเหมือนกับเปรียบเทียบตัวเขากับตัวคุณแล้วมันทำให้เขาไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณก็เป็นไปได้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ไพ่สองใบนี้ขึ้นนะคะ ไพ่สิบเหรียญเก้าเหรียญขึ้น ต้องบอกว่าดวงเศรษฐีเริ่มจับนะคะ โดยเฉพาะใน ใน ในเรื่องของเหตุการณ์ปัจจุบันที่เรากำลังดูกันตอนนี้ ชาวราศีกรกฎคุณได้เกณฑ์ได้ ได้เงินก้อนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บ้านก็ราคาประมาณสัก ห้าล้านขึ้นก็มีสิทธิ์ได้นะคะ ตัวของคุณเองก็เป็นดวงเศรษฐีนั่นแหละ ดวงมีทรัพย์อยู่แล้วนะคะ พอมาดูในตำแหน่งที่หกนะคะ คุณได้ไพ่ อ่า ไพ่ The Fool นะคะ นี่คือไพ่ The Fool ตรงนี้นะคะ เป็นไพ่ใบใหญ่เช่นกันในชุดของ Major Arcana เป็นไพ่ใบแรกเลยนะคะ ที่อยู่ในตำแหน่งแรกของไพ่ นั่นหมายความว่าการเริ่มต้นนะคะ ใหม่ๆบางคนอาจจะได้ถูกบรรจุในที่ทำงาน บางคนอาจจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นที่ทำงานใหม่ บางคนอาจจะมีเกณฑ์การเจอพบรักคนใหม่ๆนะคะ เข้ามามันเป็นเกณฑ์การเริ่มต้นนะคะ เพื่อนๆมีเกณฑ์การได้สิ่งใหม่ๆเข้ามา แต่ว่าการที่เราได้สิ่งใหม่ๆ ได้แฟนใหม่ ได้คนรักใหม่ หรือได้คบหาดูใจกับใครใหม่ บางทีก็อาจจะต้องระมัดระวังให้นิดนึงนะคะ ว่าคนที่เราเจอ คนที่เราได้คบหานั้น เขาโสดจริงไหม เขาไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนอยู่ก่อนนะ ก่อนที่จะมาเจอเรานะคะ เพราะฉะนั้นผู้อ่านมองว่าชาวราศีกรกฎอาจจะต้อง อ่า มองดูนะคะ หรือสังเกตพฤติกรรมหรือสิ่งที่เขากระทำอยู่เนี่ยค่ะว่า เวลาเขากลับบ้านแล้วเขามีเวลาคุยกับเราไหม เวลาที่เขาออกไปข้างนอกเขามีเวลาแชทกับเราไหม หรือเวลาอื่นๆเขาปลีกตัวหรือว่าเขาเรียกว่าพยายามปิดบังอะไรอยู่หรือเปล่า ถึงไม่ได้มีเวลาคุยกับเราตลอดเวลาเนาะ มันก็ทุกสมัยนี้มันก็สังเกตได้ไม่ยากอะ เพื่อนๆผู้อ่านมองว่าชาวราศีกรกฎน่าจะรู้ดีอยู่แล้วเนาะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีการเก็บเงินนะคะ อย่างที่บอกคุณมีสิบเหรียญเก้าเหรียญเนาะ คุณมีเกณฑ์การจะเก็บเงินแบ่งสรรปันส่วนนะคะ เพื่อที่จะลงทุนหรือจะซื้ออะไรเป็นทรัพย์สินเป็นของตัวเองก็เป็นไปได้นะคะ ตรงนี้เนาะก็ลองดูว่า เรื่องโชคเข้ามาแล้วแหละ ผู้อ่านเชื่อว่าชาวราศีกรกฎก็คงจะจัดแจงในเรื่องของธุรกิจของตัวเองหรือทรัพย์สินของตัวเองได้อยู่แล้ว มีไพ่เดอะซันเข้ามาต้องต้องลองว้าวเลยนะ เพราะว่าเข้ามาในเดือนเกิดของคุณ ดวงชะตาของคุณสมพงษ์กับดวงชะตาคุณเอง ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะประสบความสำเร็จ ถ้าเจอคู่ก็เป็นคู่สมพงษ์นะคะ แต่อาจจะมีเกณฑ์การรักเก่าการหวนคืนกลับมาอยู่นะ เขาอาจจะเป็นคู่สมพงษ์ของคุณก็ได้นะคะ เพราะยังมีไพ่หกถ้วยอยู่ในตำแหน่งที่เก้านะคะ เพราะฉะนั้นผู้อ่านมองว่า ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ชาวราศีกรกฎ เกณฑ์ของคุณตรงนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตอันล้นเหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเป็นคู่ครองเป็นคนรักเป็นธุรกิจเป็นการเงินนะคะ ต้องบอกว่าหลั่งไหลเข้ามาหาชาวราศีกรกฎ เข้ามาในเดือนเกิดของคุณทำให้คุณได้พบประสบพบกับโชคลาภนะคะ การเงินเด่น การงานเด่น ธุรกิจเด่น คู่ครองเด่น ทุกอย่างประสบความสำเร็จนะคะ แค่คุณมีความเชื่อมั่น มีความศรัทธานะคะ ในเดือนเกิดของคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่สำคัญก็คือในตัวของคุณเองนั่นแหละนะคะ คุณจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จอย่างมากมายนะคะ คู่ครองมาคู่แท้มาแน่นอนนะคะ บางคนนะคะอาจจะมีเกณฑ์การจบความสัมพันธ์ลง ความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ ความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อน หรือว่ามีเกณฑ์การหย่าร้างกันไปเลยสำหรับความที่ไม่เข้าใจ ปัญหาที่มันคาราคาซัง ปัญหาที่มันยืดเยื้อนะคะ คุณจบความสัมพันธ์ตรงนั้นเพื่อรอจังหวะชีวิตรอการเริ่มต้นใหม่ๆ รอสิ่งใหม่ๆเข้ามา เพราะคุณได้ทั้งไพ่ The Fool ได้ทั้งไพ่ Page of Pentacles นะคะ นั่นหมายความว่าเด็กถือเหรียญ เกณฑ์การเริ่มต้นใหม่เข้ามา เกณฑ์การมีชีวิตใหม่ๆ เกณฑ์การทำอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆ หรือเกณฑ์การที่แม้กระทั่ง เจอคนรักแล้วมองไปถึงอนาคตข้างหน้านะคะ แต่งงานหรือมีบุตรนะคะ มีเจ้าตัวน้อยเป็นเป็นโซ่คล้องใจของคุณนะคะ เหมือนไพ่ The Lover ตรงนี้ค่ะ คุณมีคิวปิดเข้ามา คุณมีความรักความสัมพันธ์ ความรักที่แบบรักกันมากมาย หลงไหลกันมากมายเข้ามา คุณอาจจะวางแผนในการแต่งงานถึงอนาคตข้างหน้าก็เป็นไปได้ ไพ่หกไม่หกถ้วยเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่เก้านะคะ นั่นหมายความว่าชาวราศีกรกฎเองนะคะ ตัวคุณมีกำลังคิดว่าคุณนึกถึงความรักครั้งเก่า คุณนึกถึงความรักคนเก่าๆ คุณนึกสิ่งนึกถึงสิ่งเก่าๆในชีวิตของคุณ นึกถึงในเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ นึกถึงคนรักคนที่คุณเคยจากมา คุณที่คุณกับเขาเคยเลิกลากันไปแล้ว คุณที่คุณกับเขาเคยจบความสัมพันธ์ลงไปแล้วนะคะ เหมือนคุณอยากจะหวนความรู้สึกนี้นะคะ แต่ไม่แน่ใจไม่ว่าจะเป็นด้วย เหตุใดก็แล้วแต่ ที่มาทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเดินหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานอนาคตความก้าวหน้าของคุณนะคะ คุณมองเห็นถึงสิ่งที่จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยก้าวหน้า คุณเลยอาจจะต้องเลือกระหว่างความรักและการงาน แต่ในเมื่อมาถึงจุดที่ต้องเลือกแน่นอนนะคะ โดยภาพรวมคุณเลือกในเรื่องของการงาน เพราะการงานกำลังจะทำให้คุณมีความมั่งคั่งในเรื่องของชีวิตของคุณ ธุรกิจของคุณ การงานของคุณ ความก้าวหน้าและความสำเร็จ เป้าหมายในชีวิตของคุณ คุณเลยต้องได้วางความรักตรงนี้ไว้ข้างหลังนะคะ ผู้อ่านเชื่อว่าคนที่เป็นชาวสองหรือคนที่เป็นแฟนนะคะ อาจจะต้องเข้าใจชาวราศีกรกฎนะคะ ในสิ่งที่เขาเลือก ในสิ่งที่เขาปฏิบัติ ปฏิบัติ ในสิ่งที่เขาทำนะคะเป็นไปได้อยากให้ชาวส่องหรือคนที่เป็นแฟนเป็นคนรักชาวราศีกรกฎ อยากให้รอคอยนะคะ และก็สนับสนุนเขาเพื่อให้เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของชีวิตการงานการเงินนะคะ แล้ววันหนึ่งชีวิตครอบครัวของคุณจะประสบความสำเร็จเอง การที่เราคอยให้กำลังใจคนรักเราคอยเกื้อหนุนนะคะ คอย support คอย back up ข้างหลัง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้กำลังใจส่งกำลังใจให้กันนะคะ คอยอยู่เคียงข้างกันในวันที่เขากำลังต่อสู้กับชีวิต หรือกำลังจะหาความสำเร็จให้กับชีวิต ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณทั้งคู่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ อ่า อ่า เขาเรียกว่าไพ่ที่ให้กำลังใจกัน ไพ่ตรงนี้ การอ่านตรงนี้จะเป็นไพ่โดยรวมนะคะ ขึ้นอันไหนเกี่ยวกับเรื่องงาน ผู้อ่านก็จะพูดเรื่องงาน ถ้าพูดในเรื่อง ถ้าโชว์ในเรื่องของการเงินโชคลาภ ก็จะพูดในเรื่องของโชคลาภ ถ้ามีในเรื่องของความรัก ก็จะพูดในเรื่องความรัก เพราะฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจว่าดวงตรงนี้มันเป็นดวงโดยรวมเนาะ ก็มันอาจจะตรงและไม่ตรงบ้างกับใคร แต่ผู้อ่านก็จะมีการแยก ส่วนคลิปออกไปในเรื่องของความรักคนโสดต่างหากเลยเพื่อเอาใจชาวโสด คนชาวราศีกรกฎ-ลัคนากรกฎนะคะ การรอคอยความรักของคุณจะเป็นยังไง ก็ไปดูกันคลิปหน้าได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูไพ่ที่ให้กำลังใจกัน คุณได้เจ็ดถ้วยอะ แน่นอนเจ็ดถ้วยก็จะคล้ายๆกับไพ่ The Lover นั่นหมายความว่านะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องเคลียร์ ต้องคุณจะต้องรู้แล้วอะว่าสิ่งที่คุณต้องการน่ะคืออะไรนะคะ คือจะต้อง take action น่ะ ก็คือเหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ยรู้จริงๆคุณรู้อยู่แล้วล่ะชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎ คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณรู้ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินครอบครัวของคุณนะคะ คุณรู้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ผู้อ่านมองว่ามันก็ไม่น่าจะยากที่การตัดสินใจในครั้งนี้ มันจะบ่งบอกเลยว่าความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณจะออกมาแนวไหน ใครที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณอาจจะจบปัญหาตรงนี้ลงนะคะ ใครที่มีปัญหายืดเยื้อมายาวนาน คุณอาจจะจบลงนะคะ หรือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆเพื่อเลือกนะคะ สิ่งที่ดีให้ที่สุดให้กับตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นงานก็ดีนะคะ อาธุรกิจก็ดีหรือคนรักก็ดีนะคะ มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เสมอนะสำหรับชาวราศีกรกฎ เพราะฉะนั้นก็ลองดูว่าลองใช้เวลาตรงนี้นะคะ เพื่อดูความต้องการของคุณจริงๆว่าสิ่งที่คุณต้องการที่แท้จริงที่สุดในชีวิตของคุณเนี่ยคืออะไรนะคะ ไพ่ที่สองนะคะเจ็ดไม้เท้านะคะเจ็ดไม้เท้าในอ่าเจ็ดดาบขออภัยค่ะ Seven of Michaels นะคะ นั่นคือหมายถึงว่าเจ็ดดาบ เจ็ดดาบตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าตัวคุณเองนะคะ มันเหมือนกับว่าจะต้องหาแนวทางในการแก้ไขหรือต้องเลือกเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางทีเนาะการทำงานหรือการที่เดินทางอะไรโดดเดี่ยว หรือเดินทางอะไรไปคนเดียว มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ คุณอาจจะต้องหาเพื่อนร่วมเดินทาง คุณอาจจะหาใครสักคนนะคะ ที่สามารถ เขาเรียกว่ามาสร้างเสริมชีวิตของคุณให้ดีขึ้น หรือว่าเขาเรียกว่า หาคำตอบให้กับให้กับตัวคุณเอง หาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อให้ชีวิตของคุณมีสีสัน เพื่อให้ชีวิตของคุณเองนะคะ มีเพื่อนร่วมทางเดินทางไปด้วยกันนะคะ แก้ไขปัญหาและให้กำลังใจกันแบบกันแบบนี้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ นี่ก็คือความหมายของเจ็ดไม้เท้าตัวนี้นะคะ ก็มาด้วยเก้าถ้วยเหมือนเดิมนะคะเก้าถ้วยเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ๆ เกณฑ์การเริ่มต้นความรักใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ Make a wish นะคะ นั่นหมายความว่าอ่าเป็น หากดูตามไพ่นะ จะเป็นอาลาดินคนนี้เขาขออ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาขอจากตะเกียงนะคะ เขาจะมีหมาน้อยอยู่ข้างๆนะคะ Make a wish dream uh, dreams become true นะคะ became a reality นะคะ นั่นหมายความว่า ความฝันของคุณกำลังจะเป็นจริงนะคะ ชีวิตของคุณจะมีความสุขมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะมองในเรื่องของความรักเป็นอยู่ในสถานะไหน ชีวิตของคุณก็มีความสุข จะมีเกณฑ์การเริ่มต้นความรักใหม่ๆ จะมีเกณฑ์การแต่งงานครั้งใหม่ครั้งที่สอง จะมีเกณฑ์การเริ่มต้นสานสัมพันธ์ ความรักแบบ เขาเรียกว่าแบบความซื่อสัตย์ เจอคนรักที่แท้จริง เจอคนรักที่เขาไม่ได้หวังผลประโยชน์ ไม่ได้หวังอะไรจากคุณ แต่เจอคนรักที่แท้จริงเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎในเดือนเกิดของคุณต้องบอกว่าทั้ง Lucky in Game ทั้ง Lucky in Love นะคะ แต่อย่าลืมว่าสิ่งที่คุณต้องเลือกต้องเป็นสิ่งที่คุณทำให้คุณมีความสุขที่สุดนะคะ เกณฑ์การคนรักเก่ากลับมาก็ยังมี เกณฑ์การคิดถึงเรื่องราวเก่าๆก็ยังมี เกณฑ์การจบความสัมพันธ์นะคะ โดยเฉพาะธุรกิจของคุณเด่นมาก การเงินเด่นมากนะคะ มีใครสนับสนุนคุณให้ไปประสบความสำเร็จการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีเพราะคุณได้ไพ่เดอะซันนะคะ นั่นหมายความว่าไม่ว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ ชาวราศีกรกฎคุณจะประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ในหมวดของ Touch Stone นะคะ กันบ้างว่าจะให้อันไหนขึ้นมานะคะ คุณได้ไพ่อัศวินถือดาบนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการต่อสู้ ความอดทน การไฟท์ปัญหาต่างๆ คุณไม่ย่อท้อ คุณไม่ยอมแพ้ ยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จแน่นอน ชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ อย่ายอมแพ้สิ่งที่คุณทำ คุณเดินทางมาถึงจุดเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเหลืออีกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็จะประสบความสำเร็จแล้ว ตอนนี้คุณเป็นอัศวินถือดาบ ต่อไปคุณจะเป็น ราชาถือดาบและจะเป็น Justice นะคะ อีกไม่นานค่ะ รอความรอนิดนึงนะคะ อดทนนิดนึง มันกำลังจะผ่านไปค่ะ คุณได้เจ็ดไม้เท้านะคะ เจ็ดไม้เท้าอย่างที่บอกอ่ะ คุณมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถูกบรรจุนะคะ หากคุณรับราชการ คุณก็จะได้ถูกบรรจุ คุณก็จะมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปรับตำแหน่งในที่ใหม่ๆ หรือบางคนกำลังทดลองงานเปลี่ยนงานใหม่ ก็มีเกณฑ์ได้ถูกบรรจุงาน มีเกณฑ์การได้งาน มีเกณฑ์การได้รับ ข้อเสนอจากผู้บังคับบัญชาของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคุณประสบความสำเร็จแน่นอนชาวราศีกรกฎ-ลัคนากรกฎนะคะ คุณได้ไพ่เดอะมูนนะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้นนะคะ สิ่งที่คุณกำลังทำสิ่งที่คุณกำลังเดินทางมาถึง สิ่งที่คุณกำลังมองเป้าหมายนะคะ แค่ชัดเจนกับสิ่งที่คุณต้องการ เชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่คุณต้องการ เชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างสูง นี่คือของขวัญอันล้ำค่านะคะ นี่คือของขวัญอันล้ำค่าของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ ลัคนากรกฎในเดือนนี้ คือความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่ๆนะคะ คือเงินทองนะคะ คือทรัพย์สิน คือมรดกตกทอด คือเกณฑ์การที่เป็นเศรษฐีเศรษฐินีนะคะ คนรักคู่ครองรักแท้ของคุณกำลังมา เพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นและศรัทธาสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นว่าคุณจะต้องได้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นผู้อ่านขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกรกฎ-ลัคนากรกฎในเดือนเกิดของคุณจงประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนานะคะ จงมาตามที่คุณต้องการเลยนะคะ ผู้อ่านขอฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากไปดู Facebook ให้กับผู้อ่านด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทยอยทำ ดวงสำหรับคนเกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ แต่ว่าอาจจะชะลอไว้ก่อน เพราะตอนนี้กำลังทำวิดีโอตรงนี้อยู่นะคะ ยังไงผู้อ่านฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กับผู้อ่านเป็นกำลังใจกันแบบนี้เรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ